ขาดไม่ได้กินทุกวัน กินทุกมื้อเลยนะครับเด้อ ส้มตำมาอีกพร้อม แปะซะก้อยแซ่บๆนะ นี่นะครับผม
เพื่อน
ส้มตำ
เพื่อน
กล้อง กล้อง กล้อง
ไปล้าง
มา
ล้างขา
มา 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 นี่ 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 พี่ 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 มานะครับ FC เกษตรมีโต๊ะนะครับ ของแซ่บของแท้นะครับผม ก้อยขมๆ แล้วก็ส้มตำเผ็ดๆนะครับ มา โอ้ย มามองหน้า มองหน้าบ้าง มานะครับเด้อ หลังจากเหนื่อยงานมาเหนื่อยๆ เอากินก้อยแซ่บๆ พร้อม ลิ้นฟ้า หอม แซ่บ แซ่บ ส้มตำ ตำแซ่บด้วยเลย หอมมาก ลิ้นฟ้า กับก้อยของผม ครับ นี่แหละครับ มาเลยครับเด้อ ร้านลาบยโส ศูนย์บริการทางหลวงจังหวัดชัยนาทนะครับผม ยินดีต้อนรับครับผม ไป